ค่ะลูกหมามี ลูกหมามีต้องให้หมามีเล่นด้วยบ้างนะคะ เพราะวันๆน่ะ หนูไม่ให้หมามีเล่นด้วยเลย หมามีจับตัวนิดนึงหนูก็หวงตัว นะคะ หมามีขอเล่นด้วยขอจับตัวนิดนึงได้นะคะ นะคะ เนี่ยหนูเป็นคนสวยเนี่ย หนูมาโชว์ตัวให้พี่ๆเขาดูเนี่ย โอ้โห วันนี้หนูสวยที่สุด สวยมากๆหมามีรักที่สุดค่ะ เห็นไหมเป็นเด็กดีขนาดนี้หมามีรักจังเลยค่ะ วันนี้หนูยอมมองกล้องแล้วหมามีรักจังเลย อืมคนสวยของมามีเก่งจังเลยเนี่ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีขนมแมวเลียให้นะคะ เป็นของรางวัลที่ทำให้มามีมีความสุข น่ารักที่สุดเลยคนสวยของมามีค่ะ โอ้โห ยืนตัวแข็งตัวเกร็งขนาดนี้เลยเหรอคะลูก อือหือมามีชมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอ้มามีรักจังเลยเด็กคนเนี้ย โอ้ เด็กผู้หญิงคนสวยของมามีนี่เก่งจังเลย ใส่ปลอกคอสีเขียวด้วยนะ ปลอกคอสีเขียวเหนียวซับมามีรักจังเลย อือหือ ดูสิดูสิโชว์ตัวให้พี่ๆเขาดูหน่อยนะคะ โอ้โห โอเคนะ เก่งจัง เดี๋ยวมามีมีรางวัลให้ เพราะว่าหนูให้ หนูยอมมองกล้องให้มามีแล้ว เย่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 มามีรักที่สุดเลยค่ะ โอเคนะคะ อ่ารักที่สุดเลย อ่ะโอเคให้ไปแล้วค่ะ อืม พักผ่อนนะลูกนะ พักผ่อนนะคะคนสวย อ้าวไหนหันมามองสิ โอเค โอเค bye bye ค่ะมามีไม่โกรธแล้วค่ะ ไม่ว่าแล้วนะคะ คนสวยของมามี bye bye ค่ะ บุยบุย